สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชมเหรียญหล่อ ของหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวครับ เหรียญหล่อนี้ครับเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ ด้าน บนก็จะเป็น โพจุดนะครับด้านล่างก็จะมี ฐานรองพระพุทธอยู่ เป็นเหรียญหล่อที่สวยงามครับ สร้างประมาณปีพุทธศักราช2464นู่นเลยครับ ก็100 กว่าปีแล้วนะครับ สำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญหนึ่งเลยครับ ดูกันซึ้งๆครับสำหรับเนื้อโลหะ หลวงพ่อแก้วท่านได้สร้างพระรูปหล่อไว้หลายพุทธลักษณะด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์หนึ่งของพระคุณเจ้าที่ได้สร้างไว้ครับ